คาถาค้าขายที่ดิน การจะขายที่ดินนั้น ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้พระแม่ธรณีก่อนค่ะ ถือเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบอกกล่าวก่อนที่เราจะทำอะไร เพราะว่าทุกที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาที่แห่งนั้นอยู่ ซึ่งอยู่มาก่อนเราค่ะ แนะนำสวดคาถาขายที่ดินและเตรียมของไหว้บูชาด้วยตามที่สะดวกค่ะ อาจจะเป็นของคาว ของหวาน ผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ การสวดพระคาถาเป็นการเสริมกำลังใจได้เป็นอย่างดี ช่วยให้สบายใจและเป็นสิริมงคลแก่ผู้สวดค่ะ ขอแนะนำสามบทนะคะ ซึ่งครอบคลุมเรื่องการขายที่ดินแล้ว ให้ค้าขายได้ดี ได้แก่ หนึ่ง คาถาไหว้พระแม่ธรณีค่ะ สอง คาถาไหว้เจ้าที่ และ สาม คาถาเงินล้านค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ยิ่งสวดมากยิ่งดีค่ะ สวดเพื่อช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ ต่อไปจะเริ่มบทสวดแล้วนะคะ คาถาไหว้พระแม่ธรณีคือให้สวดอย่างน้อยสามจบค่ะ หากมีเวลาก็ให้สวด ยี่สิบเอ็ด จบ เพราะกำลังของแม่พระธรณีคือ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เริ่มแรกตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวคาถาค่ะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคาโสตัง ปวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง อาสักพลโต ปะลายิง สุปาริมานานุภาเว นะ มาระเสนา ปราชิตาทิโสทิสัง ปลายันติวิทังเสนติอเสสโต ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปวัตตันติ มาระเสนา ปฏิถาตุง อาสักพลโต ปะลายิง สุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนา ปราชิตาทิโสทิสัง ปรายันติ วิทังเสนติ อเสสโต ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคาโสตัง ปวัตตันติ มาระเสนา ปฏิถาตุง อาสักพลโต ปลายิง สุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนา ปราชิตาทิโสทิสัง ปรายันติ วิทังเสนติ อเสสโต ต่อมาเป็นการไหว้เจ้าที่ประจำที่ดินค่ะ ให้สวดสามจบ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวา คามามิหัง อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคามามิหัง อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคามามิหัง ต่อมาเป็นคาถาเงินล้านค่ะ สัมปติชามิ นาสังสิโมพมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยขา ปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหติ พุทธมาอุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ